พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ โอ้ อันนี้โลเท่าไหร่ครับ เห็ดระโงกใหญ่เบิ่งแน่ แบบงามเลย กำลังเป็นบ่าวเป็นสาวน้อย ตุปูติปิอยู่พุ้นน่ะ แค่มาแล้วครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเลาะทางอำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับ ป๊าด บ่เคยมาจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ดเพิ่นนะ โอ้ย คักขนาดเด้อครับเด้อ เห็ดพุ้นนะ เบิ่ง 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 เบิ่งดู อุ้ย ตาออนซอนเด้อครับเด้อ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ โอ้ อันนี้โลเท่าไหร่ครับ เห็ดระโงกใหญ่นี่ 250 ครับ โอ้ย เพิ่งไปเก็บมาใหม่ๆ เลยบ่ครับนี่ เรากำลังแพ็คถุงอยู่พุ้นน่ะ ไข่โคโลเคเลอยู่ มีแต่ดอกงามๆ อุ้ย เห็ดทางอำเภอนาจะหลวยนะครับ ดอกใหญ่ๆ เลย 250 บาท อันนี้เลยท่านครับ
อันนี้ 100 จ้า
เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งอีหยังนี่
เห็ดเผิ้งเขา
เห็ดเผิ้งเขา พุ้นน่ะ โอ้ โอ้ ว่าแม่นเห็ด บ่แม่นเห็ดตัวนี้ <laughs> นี่นะครับ นี่ 50 บาทเด้อครับเด้อ หลายขนาดเห็ด พุ้นน่ะ ดอกงามๆ ดอกแดงๆ เลย ถุงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ 120 เด้อครับเด้อ 50 บาท เห็ดเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังครับนี่ เห็ดเผิ้งขม เห็ดยูคาอีหยังนั่นบ่ครับ
เผิ้งขมของเขานะคะ
โอ้ เห็ดเผิ้งขม เอาไปนึ่งก้อยแล้วว่าพี่น้อง
20 บาท
20 บาท สามถุง 50 อีกต่างหาก โอ้ย เห็ดอำเภอนาจะหลวยเลยครับเด้อ จังหวัดอุบลราชธานีของเฮา พูด เขาอีลงอีหลอกมาเป็นมัด โอ้ย โพดโพ แม่นอีหลีครับ พุ้นน่ะ เบิ่งนะเห็ดเรา โอ้ย ออนซอนเด้อครับเด้อ เทิงๆ ก็มีนะครับ ขึ้นไปเทิงๆ พุ้นก็แม่นเบิดเลย โอ้ย ทางอีหลอกเราคงกันยกมาเป็นมัดเป็นมัด แม่นหยังล่ะนะ โอ้ อีหยังก่อเพิ่นเอิ้น นางจักจั่น หว่านจักจั่นอีหยังจังซี่เนาะครับ
บ่แม่นเว้ย เอิ้นเงินเอิ้นทอง
มา หว่านเพิ่นเอิ้นนางจักจั่น หว่านจักจั่นน่ะแม่ เห็ดกับพ่อเห็ด โอ้ย อันนี้ถุงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ 200 เด้อครับเด้อ เห็ดปู เห็ดระโงก <laughs> เห็ดระโงก ระโงก เบิ่งได้พุ้นน่ะ โอ้ หลายคักเด้อครับเด้อ พุ้นน่ะ สองสามถุงทางพุ้นแม่นเบิด เห็ดอำเภอนาจะหลวย ออนซอนครับ จักเฮาสิขึ้นไปทางไหนแน่ ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ ก่อน นะ นะ เห็ดเผาะหนังของแม่แล้ว โลเท่าไหร่ละแม่นี่ 250 นะครับเด้อ เห็ดเผาะหนัง พุ้นล่ะครับ เพิ่นก็สิย้ายไปพุ้นล่ะ อีพี่ เห็ดระโงกใหญ่ของแม่เรา ถุงละโลบ่แม่นี่ โลเท่าไหร่ครับ โอ้ย ผมเบิ่งได้เด้อแม่เด้อ โอ้ย เบิ่งเด้ ไข่ใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ 250 เก็บมาใหม่ๆ เลย เห็ดระโงก อำเภอนาจะหลวยเด้อครับเด้อ อันนี้ของแม่เรา 250 อันนี้มันบานแน่แล้ว แม่เราว่า 200 ครับผม โอ้ย ก็สิยาวไปทางพุ้นล่ะครับ นี่ เห็ดทางนี่อีกก็แม่นคือกันเด้อครับเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ย ซ่อนหลาย นี่ครับ เห็ดหลายหลายอย่างหลายชนิดครับ กำลังเอามา ทางสิไปทางใด ว่าสิเข้าทางใด แม่เห็ดอีหยังล่ะนะ เห็ดหยังล่ะแม่นี่ โอ้ เห็ดเผิ้งเขา โอ้ ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย 200 เด้อครับเด้อ เห็ดเผิ้งเขา โอ้ย พี่น้องเบิ่งแหน่ เห็ดระโงกพุ้นน่ะ เล่าบานก็มี ถุงเท่าไหร่นี่แม่นี่ ถุงใหญ่ๆ นี่ 100 เดียวเลยครับเด้อ โอ้ย พุ้น ตูมไข่ใหญ่ๆ โลหนึ่ง 250 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ แบบงามเลย กำลังเป็นบ่าวเป็นสาวน้อย ตุปูติปิอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย ตาอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย เห็ดออกหลายขนาดเด้อครับเด้อ อำเภอนาจะหลวย นาจะหลวยบ้านเฮา เพิ่นเปิดทุกมื้อบ่ครับ ตลาดเห็ดนี่
จ้า
จักโมงฮอดจักโมงครับ ส่วนมากคันมานี่
ขายเห็ดเบิดก็เมือ
บ่ายๆ เห็ดเบิดก็เมือ เพิ่นเปิดทุกมื้อนะครับเด้อ ถ้าพี่น้องสิมาซื้อ อำเภอนาจะหลวยเนี่ยครับ ตลาดสดอำเภอนาจะหลวย ช่วงนี้เห็ดหลายครับผม บ่เบิดก็เมือมันค่ำแน่แล้ววะ นั่นนะ เก็บเห็ดมาแต่เช้าก็ฟ้าวมาย้ายมาขาย ขายเบิดก็เมือ หรือไม่ก็ไปหามาขายใหม่ เห็ดกอแดงพุ้นน่ะ อันนั้นบ่แม่นเห็ดหลัง โอ้ย เห็ดหยังก็แม่ เห็ดไข่
ตัวนี้เห็ดกอขาว
โอ้ เห็ดกอขาว
ตัวนี้ก็แดง ตัวนี้ก็ขาว
กอขาว กอแดง ถุงเท่าไหร่นะแม่ เห็ดกอขาว กอแดง 120 เด้อครับเด้อ อุ้ย เห็ดระโงก หลายอีหลีเด้อครับ เห็ดกอแดง เห็ดกอขาวแล้วก็ โอ้ย พุ้นนะ โพดโพ งามๆ เนาะ เอาหรอบ่
ถุงละจักบาท
ถุงจักบาทละครับเนี่ย
300
300 งามๆ นั่น มี 25 มี 300
25 ตัวแดง
ครับ
นี่ตัวนี้ก็สาม
อันเหลืองเลยครับ
อันนี้อันเดียวกันจ้ะ
โอ้ 300 คือกันนะครับเด้อพวกเนี้ย
ตัวนี้เห็ดผึ้งแดง
โอ้ย ผมก็มาแล้วกำลังเลือกถุงเห็ดถุง มีหลายอย่างเลยครับเด้อเห็ด ตลาดเห็ดอำเภอนาจะหลวย นาจะหลวยบ้านเฮา เห็ดเผาะเราเฮ็ดให้แพ็คละ 100 ละ 100 เลยครับผม โอ้ สุกเลย เห็ดเผาะหนังบ่ครับ ถ้าเป็นดอกสดเด้ครับ โลเท่าไหร่นี่
ดอกสดในโล 250
250 นะครับ เห็ดเผาะหนังบ้านเฮา ผม อู้ นี่คือเห็ดงาม แต่เห็ดกอแดงถุงเท่าไหร่ครับนี่
เห็ดกอแดง 150
150 บาทนะครับ ดอกงามๆ พอดีตุปูติปิ ช่วงนี้เห็ดออกหลายเลยครับเด้อ เห็ดออกหลายอีหลีพุ้นนะ ทั้งล่างกับพอทั้งล่างเว้ย เนี่ย แม่เรามันสิพากันนั่งขายอยู่นี่แหละครับ มันคือบ่ฮ้อนแดดละบัดนี้ โอ้ย นะ แม่เรากำลังเฮ็ดเลย <laughs> กำลังให้กันเบิ่ง
จุ่มตัวนี้ 100 หนึ่ง ตัวนี้ 50 บาท
<laughs> คุณเนี่ยครับ อันนี้ถุงเท่าไหร่นี่แม่ ถุงละ 100 อุ้ย คืองามแท้ ไข่ตุปูติปีอยู่ อุ้ย นี่แต่เป็นไข่ เป็นไข่งามๆ เลยพี่น้องเนี่ย ถุงละ 120 งามๆ เลยครับผมนะ มาเด้อพี่น้อง แล้วขายทุกมื้อบ่แม่นี่ เห็ดอำเภอนาจะหลวยเด้อครับเด้อ อ้ายเก่งขายอุเขยอุบลคนเมืองเขม มาแต่เขมราฐพู้นเด้อครับ ครับ มาแต่อำเภอเขมราฐ นำเห็ดมาฮอดอำเภอนาจะหลวย แม่นครับ ทีมงานเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นมาแต่บุณฑริกบ่ไกลปานใด ผมน่ะมาแต่เขมราฐพุ้นนะ เบิ่งแน่พุ้นนะ เนี่ยครับ มากับโจบุณฑริก ทั้งหลังนู่นครับ โจบุณฑริก นั่นไงพี่น้อง อุ้ย แม่เราก็เห็ดใหม่ๆ เท่าไหร่ละแม่ น้อยๆ ว่าคั่นดอกน้อยๆ งามๆ นี่ 150 เด้อครับเด้อ เบิ่งนะ เฮ้ย คักขนาดเห็ด อำเภอนาจะหลวย พุ้นนะ มันแดงตุ้มๆ เต็มอยู่
พี่น้อง พี่น้องทางนาจะหลวย
พุ้นนะ เฮ้ย สองถุงสามถุงเลย ถุงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ไง
อันนี้ 100 เพิ่นเอาให้ดอกค่ะ พี่น้อง มาหาพี่น้องค่ะ
พี่น้องต่างแจก เฮ้ย แต่ว่าสีเพิ่นงามเนาะครับเนาะ แดงผมว่าบักพริกพวน
อัน
สีดีสีงามครับเนี่ย
อันนี้เด้ บ่กล้ากินสีขาวนะคะ เลยเน้นสี
อ๋อ เลยเน้นสีแดง ครับ ดูนะ หลายอีหลีเลยครับเด้อเห็ด เฮ้ย
สิพอ
โอ้ย หิวเซ่แล้ว มาหาเห็ด มาหาเห็ด เฮ้ย พี่น้อง ขึ้นไปเทิงๆ ผมก็มีนะครับเด้อ นี่ครับ ขึ้นละ ยาวขึ้นไปทางพุ้น เห็ด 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 ได้ละบ่ <laughs> เห็ดหลายเด้อครับเด้อ สิไปทางใด มีแต่เห็ด มีแต่เห็ดพุ้นน่ะ โอ้ย พี่ มึงเนี่ยแดงจึ่งขึ่งอยู่บนบักพริกพวนเด้ <laughs> ถุงเท่าไหร่ครับนี่ คืองามแต่สีเพิ่น
สีแดง 300 ค่ะ
สีแดง 300 โอ้ย เบิ่งแน่ครับ สีมันคืองามอีหลีเด้ ธรรมชาติ เออ ธรรมชาติสวยงามมาก สีแดงงามอีหลีจังวะ สีเพิ่นว่ามันบักพริกพวน งาม เห็ดเป็นโลครับ เฮ้ย ตอนซ่อนนะครับเด้อเห็ด จังหวะนะครับ เฮ้ย สีแดงดี สีงาม 300 เลยครับเด้อ งาม ตลาดเห็ด ตลาดเห็ด นี่นะครับ ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ เห็ดเผิ้งขม
เห็ดเผิ้งขมมันอัน 30 บาท
โอ้ บ่แพงเลย 30 บาท แม่น
อันบ่ขมนี่ตั้ง 50
เอา อันนี้บ่ขมบ่ครับ อันนั้นขม <laughs> เออ แต่ว่ามันคล้ายๆ กัน แม่น แยกบ่ออกเลย ขมกับบ่ขม สีแบบเดียวกัน แม่นครับ อันนี้จะแม่นเห็ดนั่นตั๊ว อันนี้เห็ดเผิ้งทามบ่ครับ มันหยังนี่
แม่นค่ะ
โอ้ เห็ดเผิ้งทาม
เท่าไหร่
เห็ดระโงก 250 นี่พี่น้อง ชื่อพาพี่น้องเบิ่ง เพิ่นก็ขายอยู่เป็นหม่อง บขส. นี่แหละครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นตลาดเห็ดครับช่วงนี้ แล้วก็มันสิอยู่ตรงข้ามกับตลาดสดอำเภอนาจะหลวยครับ เฮ้ย งามๆ เลยครับผม นี่ครับ คำขวัญอำเภอนาจะหลวย นาจะหลวยรวยน้ำใจ ถิ่นวัฒนธรรมสี่เผ่า เทพเจ้าภูหมากจอง เนืองนองน้ำตกถ้ำบักเตียว คำขวัญอำเภอนาจะหลวยครับผม อำเภอนาจะหลวย ไปใส่นั่น ไปใส่ ฮะ ไปทางใด
ว่ามันสิมีป่าเห็ดอยู่ในตลาด
โอ้ เพิ่นว่าอยู่สนทางพุ้นว่าซั่น สนทางใด เราไปเลาะเบิ่งดู ทางใดล่ะวะ นี่ มาพี่น้อง เพิ่นว่าอยู่สนมุมทางพี้ก็สิมีเห็ดคือกัน เพิ่นว่า มันสนมุมทางใดล่ะบัด คนละสนบ่จัก
เขาบอกว่าหลายปีไป
ใส่ <laughs> เพิ่นว่าอยู่สนทางมีทางใดคือบ่มี เพิ่นก็ว่าอยู่ฝั่งทางพี้ก็มีคือกันครับ โอ้ ทางพุ้นแล้ววะ โอ้ พุ้น พุ้น เทิงๆ พุ้น โอ้ย <laughs> พี่ โอ้ พี่ โอ้ แล้วก็กำลังล้างเห็ดอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ พี่นะ
เฮ็ดเสื้อเห็ด
เอาไปเฮ็ดเสื้อเห็ดบ่ โอ้ เราไปเฮ็ดอีหยังจังซี่ ป๊าด เราล้างให้เรียบร้อย เพิ่นเอาไปเฮ็ดจังซี่ มันกินเอาไปแกงบ่
เสื้อบ่
จังหวะ สงสัยเราไปเฮ็ดเสื้อเห็ด
เอาไปเฮ็ดเสื้อบ่
<laughs> นั่นเลยครับหลายคือกันเด้อครับเด้อบ่ได้มีแต่อยู่หม่องบขสเด้อครับอยู่ทั้งพี่ก็มีหลายคือกันย่างเข้ามาในพี่เฮ้ยแม่ค้าก็คือกันแหละครับ
กำลังเอาใหม่ๆค่ะ
ถุงเท่าไหร่ครับนี่
นี่ถุงละ100ค่ะเห็ดอกนก
เฮ็ดอีหยังนี่
เห็ดอกนก
เห็ดอีหยังก่อครับ
เห็ดอกนก
เห็ดอกนก
แม่แกงหวานคือเห็ดกอเลยค่ะ
เห็ดอกนกอันนั้นมีผลเห็ดละโงกแดงนำนะครับเด้อถุงละร้อยโอ้เราห้องกะมาออกมาจากป่าใหม่ๆเลยโอ้ยเห็นเด้อครับเด้อ
ขอจ้า
โอ้พุ่นดีๆนี่แล้วก็มีโอ้ถุงเท่าไหร่นะครับเนี่ย
80 บาทค่ะ
80 บาทเด้อครับเด้อเห็ดร่วม
80 มาทุกถุงค่ะ ตัวนี้เห็ดผึ่งลวก
เห็ดเผิงร่วม80 บาทอันนี้จะเป็นเห็ดกอแดงนะครับเด้อ
เห็ดกอกับ 80ประมาณจัก 150ค่ะจุ่มล้วนๆเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้งามๆจูมล้วนๆเลย
จุ่มล้วนค่ะ 150
เฮ้ย 150
แช่น้ำเลยค่ะ
มันเป็นยาเย็นบ่
แม่น
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนั้น
เฮ้ย
50ตัวนี้100ค่ะ
80 บาทเห็ดเพาะก็มี
แม่นน้ำมัน
ที่ก็มีเห็ดคือกัน
ใส่ก่อน เต้โหลดคุณ
หลายคือกันนะครับเห็ดอยู่นี่ มันก็ว่างยายคือกันครับยงบขสแมนครับผม
หลายมันนี่ก็หลายคือกัน เห็ดยังคือสีแดงงามแท้
กอใหญ่
เห็ดกอ
เห็ดกอใหญ่
เห็ดกอกับเห็ดน้ำหมากคือกันบ่
บ่ค่ะเห็ดน้ำหมามันจะดอกน้อยๆบางๆ
เหมือนในรูปวาดบ่
คือแล้ว
เห็ดมันสีแดงแล้วก็เป็นวงขาวๆขาว
เออ บ่ผมนึกว่ามันคือกันกับมันเห็ดน้ำหมากมันบ่แม่น
เห็ดน้ำหมาก
กอ
บางๆน้อยๆแม่
บางๆน้อยๆสีมันสิบ่ปานนี้เนาะ
ยังบ่ค่ะ
สีมันสิบ่อันแดงปานนี้แม่นบ่อันนี้ก็มี
บ่ สีออกสุ่มๆบัดนึง
บ่ทันได้ออกเนาะเห็ดอันนี้
บ่ทันออก
ก็เลยบ่มีตัวอย่าง
ทางพุ่นเป็นยังไงมีพี่อยู่บ่
มีอยู่
สนทางพุ่น
คักเลย
อันนี้แกงได้ป่นได้นะคะ
ของแท้เลย
ปิ้งป่นเลยค่ะคือเห็ดไข่
น่ะ แม่เราว่าปิ้งป่นคือเฮ็ดไข่ก็ได้แล้ววะ
ยิงคนอยากเฮ็ดไข่แล้ววะมันขายถุงเท่าไหร่นี่
80 บาทค่ะ
80 บาทรวม
ถุงนี้100โอ้ย150
ถุงนี้150จูมันงามๆนี่
มักเด้มักเสื้อแดงเด้
คุณครับ
20 บาท
อันนั้นเพิ่นเอาไปเฮ็ดเสื้อมันถุงเท่าไหร่วะ เฮาออกมาอีกแล้วครับเฮาก็ไปในตลาดเฮาก็ออกมาแล้วคนกำลังลังมาหลายครับ เป็นตลาดเห็ดขายอยู่หม่องบขสครับหรือว่าเข้าไปในตลาดสดก็มีคือกันครับผม ตลาดสด ตลาดเห็ดอำเภอนาจะหลวยครับมีทุกมื้อครับช่วงนี้โอ้จักบาทเลยแม่นะ
อันโลละ320พะนะ
โอ้ยแต่ว่าก็งามอยู่เลยเนาะครับเนาะสีเพิ่นแม่ฮอนซ่อนครับ
แพงอยู่
แมวได้ละโลละ320โอ้วิวลงไปพุ่นก็งามเด้อครับเด้อ เฮาไปทางพุ่นมันสิมีแบบเป็นคือยังภูเขาเป็นหยังพุ่นนะครับอยู่ไกลๆพุ่นแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าภูอีหยังทางพุ่นนะครับ งามหลายครับ โอ้คนคือมาหลายแถวบัดนี้รอบนี้ พุ่นนะ โอ้ย คนแห่งหลั่งมาหลายเด้อบัดนี้ พุ้นนะ
พี่น้องบ้านเฮากำลังมา ไปมาดูเห็ดครับบ่ควรพลาดตลาดสดเทศบาลตำบลนาจะหลวยครับ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีครับ
เบิดแล้วแล้วว่า มันก็เอามาลงมันหั่นนี่ โอ้ เข้าบ่ได้ <laughs> คนหลายคนหุ่มแต่อยู่สนนี่ล่ะ นี่ครับ
ได้เลยค่ะ
ใช่บัดนี้ จักบาทแล้วนะ <laughs> 100
เห็ดเต็มรถอยู่
<laughs> อันนี้ละ ว่าตลาดเห็ดกับเห็ดหลายๆ เรื่องพี่น้อง เบิดแล้วเห็นว่าพุ้นน่ะ เราสิเบิดแล้วเห็นว่าเต็มถุงว่าซั่นนะ คักขนาดเด้อครับเด้อ บรรยากาศ แม่นทุกมื้อ ช่วงนี้เห็ดหลายแฮง สิขายหลาย ทุกมื้อเลยแม่นบ่ครับ ถ้าช่วงบ่มีเห็ดเด้ครับ เพิ่นขายหยังอยู่นี่ โอ้ แต่ว่าหน้าเห็ดก็สิเป็นเห็ดเลยบ่ครับ มื้อนี้น้อยบ่นี่เห็ด ซุมื้อหลายกว่านี้อีก โอ้ ขนาดว่าน้อยแล้วพี่น้อง พุ้นคือเป็นเทิงกับแม่น ซุมื้อเพิ่นสิว่าเต็มเบิดเลย โอ้ ฝนเล็งๆ นี่แฮงหลายแม่นบ่ครับ เนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ อีกบ่กี่มื้อนี่ละ ฝนเล็งๆ มาโลด เต็มเบิด มักเห็ดใด มีหลายชนิด จักหน่อยก็สิมีเห็ดปงเห็ดปวกมาอีก เห็ดหลายเด้อครับ เข้ามานี่ล่ะ ก็เป็นตลาดน้อยๆ จุ่มๆ นี่ล่ะ มันเสียงอีหยังล่ะหั่นน่ะ นี่นะพี่น้อง เสียงเพิ่นมีสามสี่ถุง ฮ้องดีขนาด <laughs> พี่น้อง โอ้ย เห็ดละโงกแล้ว จักบาทละครับเพิ่นนี่ ถุงละ 100 เด้อครับเด้อ ไข่คุลุมคิลิมอยู่ 100 ก็จนเต็มถุงแล้วเล่าก็ได้ พุ้นอันพุ้นแฮงไข่หน่อยๆ แล้วกำลังเลือกครับ งามๆ เลย แดงๆ หลายอีหลีครับตลาด นี่ฮอดพิซซ่าพร้อมมัน <laughs> พิซซ่า 20 บาท 20 บาทแล้ว <laughs> โอ้ย ตุ่มๆ งามๆ เด้อครับเด้อ
ฝรั่งที่ละเนี่ยนี่ กินบ่เป็น
งามๆ เลยครับ ลองก็มา กำลังหาหม่องปูสาดปูเสื่อ ครับ ข้างในบรรยากาศ ห้องก็มาเลย เห็ดลองก็มา นี่ครับ พุ้นนะ เข้าไปข้างในพุ้นก็หลายเลยครับเด้อ ตลาดเห็ดอำเภอนาจะหลวยเปิดทุกมื้อครับผม ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำครับ เห็ดกะสิตามฤดูกาลครับ ช่วงนี้หลายกะสิแม่นเห็ดระโงกครับ เห็ดเผาะกะพอมีแน่ แต่ว่าเห็ดระโงกหลายครับ ราคาก็เห็ดเป็นถุงละ 100 ก็มีครับ แต่ว่าโล 250 300 เห็ดระโงกงามๆ เลยครับ ตลาดสดอำเภอนาจะหลวย ว่าเพิ่นนี่เพิ่นก็ขายอยู่นี่ล่ะ บขส. นี่แหละครับ ใกล้ๆ กันติดกับตลาดสดนาจะหลวยครับผม